ใช้ลำบาก
หอยทอด หอยทอดเมืองเพชรสามสิบบาทนะครับ
ไม่ต้องไปลำบากลำบนเหมือนไปอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
ห่อใหญ่ๆนะครับ มีก็จะมี
สมัยก่อนเริ่มต้นก็จัดงานเฉลิมฉลองการสร้างบ้าน
หอยทอดสามสิบ หอยทอดทะเลห้าสิบนะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมสมยศตามหาแนวแซบนะครับ วันนี้เดินทางมาที่งานประจำปี พระสมุทรเจดีย์นะครับ ที่สมุทรปราการนะครับ เดี๋ยวเราไปตาม บรรยากาศงานนะครับ ไปดูกันว่ามีของกินของแซบในงานเยอะหรือเปล่านะครับ แล้วก็ชมบรรยากาศในงานนะครับ เดี๋ยวตามผมมานะครับ เพื่อนๆทุกคน นี่ครับ วันนี้ผมอยู่บนสะพานนะครับ กำลังจะข้ามไปที่งานนะครับ โอ
มีโอกาสได้เดินทางมา
้ ของกินเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆ
รับใช้บรรดาพี่น้องชาวพระสมุทรเจดีย์
เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ตอนนี้
ปีนี้นั้นเป็นปีที่เจ็ด
พาไปกราบองค์พระสมุทรเจดีย์ก่อนนะครับ
นะครับก็ผ่านพ้นบริการในงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์
งานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์นะครับ วันที่ สามถึงสิบสี่ พฤศจิกายนสองห้าหกหกนะครับ
แล้วก็ปีนี้ทราบว่าเป็นปีที่ร้อยเก้าสิบห้า เมื่อวันเดินทางท่านนึกถึง จำนวนปีขององค์พระเจดีย์และก็คงจะมีโชคมีลาภ พอสมควร อันนี้ผ่านไปแล้ว เมื่อปีกายผมเดินทางมางานตั้งแต่วันที่สิบห้า ยังมีโชคในติดไป นะมาปีนี้ ไม่ได้นึกถึงของเก่า นะเพราะว่ามันห้าหนึ่งกลับกันเองเท่านั้น กับพี่น้องช่วงเย็นๆอย่างนี้นะครับบรรยากาศภาคกลางวัน ร้อนมากเลยทีเดียว
ช่วงตอนบ่ายสองนะครับ
นะ
ก็มีพิธีห่มผ้าแดงนะครับแล้วก็แห่ผ้าแดง
แล้วก็เป็นวันแรกของงาน นะบรรดาพี่น้องหลายๆหน่วยงานที่มาร่วมงานในพิธีเปิดงานนั้น
รอบเจดีย์นะครับ แล้วก็ได้นำขึ้นไปห่มแล้วนะครับ
ก็ ร่วมงานกันด้วยความอดทน เพราะว่าอากาศ เอาปัจจัยใส่ตู้
มีขายต้นไม้ด้วยนะครับ
รับดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ไปจุดเทียนธูปอธิษฐานบูชาสักการะนมัสการ
แล้วก็มีกุ้ง เกียด ป้าสุนทรนะครับ
จะอธิษฐานด้วยตัวของท่านเองหรือจะอธิษฐานตามแผ่นป้ายที่เขาติดตั้งไว้ให้พี่น้องได้ท่องได้
นี่ครับ กล่องละร้อยแล้วก็กล่องละสองร้อยนะครับ มีอาหารทะเลแปรรูปนะครับ
อธิษฐาน
นี่ กล่องละหนึ่งร้อยนะครับ
ก็ตามถนัดตามอัธยาศัย
ด้านนี้ก็มี
ที่สำคัญนั้นนะครับจุดมุ่งหมายของงานนี้ก็คืองานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์
ข้าวแตนน้ำแตงโมนะครับ ข้าวแตนน้ำแตงโม ห่อละสามสิบห้าสามห่อร้อยนะครับ
ก็อยากจะให้บรรดาพี่น้องไปกันให้ถึงองค์พระเจดีย์
โอ้น่ากินมากนะครับ
เพราะว่าวันนี้เป็นปฐมฤกษ์เปิดงานวันแรก
ตรงนี้มีอะไร
มาก่อนได้ทำก่อน
ขนมแม่ซ่อนกลิ่นนะครับ อบใหม่ๆนะครับ
นะ
กล่องละสี่สิบห้านะครับ
อธิษฐานทำการปิดทองที่องค์พระหน้าวิหารเนี่ยคือหนึ่งแผ่น
แล้วก็น้ำลูกจากน้ำลำแพนนะครับ สิบห้าบาทนะครับ
หนึ่งองค์เท่านั้นนะแผ่นที่สองพี่น้องเอาเข้าไปในพระวิหารหลวงจ้ะ
นี่ครับ ของดีบ้านฉัน การสาธิตและจำหน่ายขนมไทยโบราณนะครับ
ไปอธิษฐานจิตที่องค์พระประธาน
เดี๋ยวก่อนนะครับ
แต่พระปางห้ามจ มุทร เขาย่อขนาดองค์เล็กให้พี่น้องได้ทำการปิดทองกันได้
หนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูนะครับ ของสมุทรปราการนะครับขนมย่างจากใจนะครับนี่ครับ
เนี่ยเป็นพระประจำจังหวัดสมุทรปราการเลยทีเดียว นะเป็นที่สักการะบูชาเป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสของพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการ
เป็นขนมไทยนะครับ ย่างกันใหม่ๆเลยนะครับ
มานานหลายสิบศตวรรษ อ่าลา หลังจากนั้นพี่น้องเอาแผ่นทองใบสุดท้ายแผ่นที่สามเดินตรงไปที่องค์พระเจดีย์
นี้เป็นขนมจีนนะครับร้านนี้โอ้ขนมจีน นี่เป็นขนมจีบ ขนมจีบ
ตอนนี้ผู้คนไม่หนาแน่นปลอดโปร่งโล่งสบายพี่น้องไปอธิษฐาน
ขนมจีบหอยทอด ครกทะเลนะครับน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับนี่
ทำการปิดทองถวายเป็นพุทธบูชาพระบรมสารีริกธาตุ
กำลังทำการห่ออยู่นะครับ แล้วก็มีขนมจีนนะครับ
อีกหนึ่งแผ่น
ใครเดินเที่ยวงานแล้วหิวนะครับก็ขนมจีน
ก็จะครบทั้งสามสถานที่ตามจำนวนทองสามแผ่นในมือของท่าน
เจ๊ติ๋มมหาชัยเจ้าเก่านะครับ
นะไปกันตามนั้น
ผักที่จัดเต็มเลยนะครับผัก
เพราะว่าตอนที่คนไม่มากเราก็พูดเราก็พากเราก็บอกพี่น้องกันได้นับร้อยนับพันคนนั้นอธิษฐานไม่ทันพี่น้อง
มาร้านนี้นะครับเพื่อนๆโอ้เจ๊แหม่มเนื้อย่างโคขุนไม้ใหญ่นะครับ
นะขอได้ไหว้พระปิดทองก็เป็นอันใช้ได้
เนื้อนุ่ม ไม่เหนียวอร่อยนะครับ
ก็ไปกันให้ถูกทำกันให้ถูกด้วยนะครับจะได้สมความปรารถนาของบรรดา
เนื้อย่างโคขุนไม้ละสิบสองนะครับ แล้วมาตรงนี้รสเด็ดเผ็ดซ่าชาลิ้น
พี่น้องทุกท่าน
ซื้อครบสิบไม้ฟรีหนึ่งไม้นะครับเป็น
ก็ภาพกำไรเนื้อปลายทองภาพรวม
มาล่านะครับ
นะโอ้ ขอบคุณคุณน้อง
ร้านสี่
นะขอบคุณเลิกงาน
ป๊อปคอร์นนะครับร้านสี่ป๊อปคอร์นอุ้ยน่ากินมาก
ขนมเบื้องลอยฟ้าขาประจำก็สนับสนุนทีมงานผู้ประชาสัมพันธ์กันหลายเจ้าหลายราย
สามสิบห้า สามถุงร้อย ก็มี รสเค็มแล้วก็รสต้มยำพิซซ่าบาร์บีคิวปาปริก้า
บางก็มีน้ำเย็นๆมีเครื่องดื่มบ้างก็มีอาหารที่ตนเองนั้นนำมาจำหน่ายขายในงาน
โอ้ขวัญใจเด็กๆเลยร้านนี้ มีรสหวาน เนยนม สามสิบห้า สามถุงร้อย
นะมามอบเป็นกำลังใจ
มาร้านนี้นะครับ
จะขอบคุณไปยังน้องโตไฟเทค เจอกันเป็นประจำทุกปี
เป็นไอซ์ ไอศครีมนะครับไอศครีม
นะครับเป็นคนหนุ่มไฟแรงแล้วก็เป็นคนใจถึง
สตรอเบอรี่แล้วก็มิ้นท์นะครับ
ได้มีโอกาสพบปะเจอเจอกันก็สนับสนุนเครื่องดื่มเป็นประจำทุกปี
ยำปลาดุกฟูก็มีนะครับเพื่อนๆนี่ยำปลาดุกฟูครับยำปลาดุกฟู
นะครับเรียกว่าขาประจำกันเลย
แล้วก็ลูกชิ้นหมูบีบสดทุกลูกนะครับเจ็ดลูกสามสิบห้าบาท
ก็ขอบคุณก็ขอให้จำหน่ายขายดีทุกสิ่งอย่างกิจการทุกอย่างที่ท่านทำกันในวันนี้และต่อไปภายภาคหน้า
เป็นลูกชิ้นหมูบีบสดนะครับ
ให้ประสบแต่ความสำเร็จความสำเร็จร่ำรวยร่ำรวยตลอดไป กับพี่น้องรองเท้าก็ถอดชิดติดลิงกันไว้
โอ้คุณยายขายนะครับ
นะเพราะว่าพี่น้องเดินเข้าประตูพระวิหารหลวงแล้วพี่น้องจะเห็นว่า เขาทำไว้สองแถบคือซ้ายมือแถวหนึ่งขวามือแถวหนึ่ง
คุณลุงก็มาขายพวงกุญแจนะครับ มาอุดหนุนกันได้นะครับ
พี่น้องเข้าด้านซ้ายพี่น้องก็ถอดเลย นะเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนแถบขวาถอดรองเท้าแถบขวาสุดต้องไปรอต่อคิวกันนาน
มาตรงนี้ขนมเบื้องนะครับขนมเบื้อง
นะไม่ต้องไปเบียดไปแย่งกัน ทีนี้บางคนไม่รู้เห็นองค์พระหน้าพระวิหารเรามีอยู่สององค์ ท่านก็เลยปิดทั้งสององค์ตามความเคยชินที่เราไปงานทั่วไป
ลุงป๊อกนะครับดวงแก้วดักแด้
ท่านก็เลยไม่มีแผ่นทองไปปิดที่พระเจดีย์
ทอดสมุนไพรปลาระเบิดฮอทดอกนะครับ
เพราะว่าปิดข้างหน้าสองแผ่นเข้าไปในวิหารปิดอีกหนึ่งแผ่นหมดทองแล้ว
มีทั้งลูกชิ้นปลาระเบิดแล้วก็แล้วก็ฮอตฮอทดอกนะครับ แล้วก็แมลงทอดนะครับ
ไปไม่ถึง ไม่ได้ไปนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์
ตรงนี้เป็น
ตามหัวใจของงานว่างานเนี้ย
ไส้กรอกอีสานนะครับ
คืองานนมัสการองค์พระเจดีย์ ก็ได้เดินทางมาร่วมกันนมัสการ
นี่ไส้กรอกอีสานนะครับ
องค์พระเจดีย์ได้ทุกปีไป
ยาวยำย่างนะครับ
และก็มีอีกจำนวนไม่ใช่น้อยนะครับพี่น้องที่อยู่ถิ่นแดนไกล
มีหมู ไม่เปรี้ยวแล้วก็มีแบบเปรี้ยวนะครับมีไส้อั่ว
แต่มีศรัทธาเลื่อมใสในองค์พระสมุทรเจดีย์
มีแหนมหมูมีหมูวุ้นเส้นนะครับ แล้วก็มีหมูยอปูยอ
นะ
หมึกยอนะครับ
เพราะว่า ในเจดีย์นั้น ที่มีพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้มี
มาตรงนี้นะครับ หมูสะเต๊ะ สิบไม้หกสิบ ยี่สิบไม้ร้อยยี่สิบสามสิบไม้ร้อยแปดสิบสี่สิบไม้สองร้อยสี่สิบ
ไม่ได้มีทั่วไปไม่ได้มีทุกวัดไม่ได้มีทุกจังหวัด
ห้าสิบไม้สามร้อยนะครับน่ากินมากนะครับ
นะ มีเป็นบางจังหวัดมีเป็นบางที่
มีลูกชิ้นย่างปลาหมึกย่างไม้ละสิบนะครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องส่วนภาคกลางหรือพี่น้องในชุมชนใกล้เคียงเขตพระมหานคูร
ก็มี หม หมูกรอบนะครับกรอบอร่อยขีดละหกสิบนะครับ
กรุงเทพ และก็ปริมณฑลเนี่ย สามารถใช้ลำบาก
หอยทอดหอยทอดเมืองเพชรสามสิบบาทนะครับ
ไม่ต้องไปลำบากลำบนเหมือนในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
ห่อใหญ่ๆนะครับ มีก็จะมี
สมัยก่อนเริ่มต้นเขาจัดงานเฉลิมฉลองสามวันบ้างห้าวันบ้างเจ็ดวันบ้าง
หอยทอดสามสิบหอยทอดทะเลห้าสิบนะครับแล้วก็หอยนางรมห้าสิบนะครับ น่ากินมากนะครับ
พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆเดินทางมาไม่ทันก็ถึงก็เดินทางเวียนบ้าง
แล้วก็มีปลาไข่ไข่ปลาหมึกนะครับ
มารถโดยสารประจำทางบ้างเนี่ย
ไข่ปลาหมึกน้ำจิ้มแซ่บนะฮะห้าสิบบาทนะครับ
มาไม่ทันงานหมดเสียก่อน
ปลาไข่สามตัวยี่สิบนะครับ
มายุคสมัยท้ายๆเขาขยับขยื่นเลื่อนวันเพิ่มขึ้นให้เป็นสิบสองวันสิบสองคืน
มาตรงนี้เป็นข้าวหลามนะครับข้าวหลาม อบถังเจ้าแรกในนครปฐมนะครับ
แต่พี่น้องก็มีโอกาสมากันได้
นี่ก็เป็นบรรยากาศในงานนะครับ
มากัน
เริ่มจะคึกคักแล้วนะครับ
แล้วก็ในยุคปัจจุบันอีกในหลายประเทศเรียกว่าทั่วโลกเลย
นี่เป็นลูกชิ้นเดือดนะครับไม้ละสิบบาท
สำหรับงานประจำปีขององค์พระสมุทรเจดีย์ของเรานั้นก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ระดับชาติ
มีข้าวไข่เจียวทรงเครื่องนะครับ
เป็นงานใหญ่ระดับประเทศ
โอ้ฝั่งนี้ปูม้ายำนะครับตัวละยี่สิบห้าบาทสี่ตัวร้อย
นอกจากองค์พระสมุทรเจดีย์ของเราที่เห็นว่าเป็นงานใหญ่ก็งาน
มีหอยนางรม แล้วก็
นมัสการองค์พระปฐมเจดีย์
หอยนางรมหนึ่งชุดหนึ่งกระปุกหกสิบนะครับ นี่มีหอย
หลวงพ่อโสธร
หอยโข่งด้วยนะครับ
จัดว่าเป็นงานใหญ่ระดับ
แล้วก็ปูดองน้ำปลานะครับ
แต่ที่นี่พี่น้องชาวสมุทรปราการ หรือบริเวณข้างเคียงนั้นมีโอกาสหลายอย่าง
นี่เป็นลูกชิ้นหมูนะครับนครปฐมนะครับ
วันนี้นับหนึ่งกันแล้วนะ
ไม้ละสามบาทนะเมื่อกี้
แล้วมันจะเหลือไม่เท่าเดิม
อร่อยจริงเนื้อย่างโคขุนนะครับ
ว่า สองวันสิบสองคืนนั้น
โอ้ปลาหมึกปลาหมึกตัวใหญ่มาก
ที่สี่ชั่วโมงก็จะเหลือ
ไม้ละสิบบาท สามตัวร้อย ไข่แท้ๆไม้ละยี่สิบ มีสาหร่ายนะกล่องละยี่สิบ นี่จะเป็นเกี๊ยวนะเกี๊ยวหมู เกี๊ยวปูอัดแล้วก็ อันนี้ไก่ย่างจิรพันธ์นะครับไก่ย่างจิรพันธ์ย่างกันสดๆใหม่ๆ
นะครับตั้งจิตอธิษฐานให้ดี เรามาสร้างมาทำเสริมสร้างบุญ
น้ำไหมครับพี่หวานเย็นชื่นใจจากมะนาวส้มมะพร้าวลำไยเก๊กฮวยจ้าผ่านมา น้ำไหมครับพี่หวาน
โอ้น่ากินมากเลย หอยโข่งนะครับหอยโข่ง น้ำจิ้มรสเด็ด อันนี้นกกระทาหัน นกกระทาหัน
หั่นเนื้อนุ่มแล้วก็ถึงเครื่องเทศกระเทียมพริกไทยสมุนไพรครบสูตรหมักกันหลายชั่วโมง เหลืองอร่ามน่าทานจริงๆราคาก็ราคา เพื่อนไทยค่ะ
หมูย่างเกาหลีก็มีนะตรงโน้น ชุดละสามสิบเก้า ชุดกลางเก้าสิบเก้าชุดใหญ่ร้อยห้าเก้า โอ้นี่ขนม
ถ้าอยู่ในตู้เย็นจะอยู่ได้เจ็ดวันออกมาไม่ต้องไปอุ่นไม่ ต้องไปเวฟนะคะ ยังนิ่มอย่างนี้ตลอดจ้ะ สาลี่นมสดเลยจ้า
สาลี่นมสดนะครับ
หอมนุ่ม
สามกล่องร้อยนะครับ
หลายรสหลายหน้าเลือกได้จ้ะ
แล้วก็ยำปลาดุกฟู รสเด็ดนะครับ อันนี้ก็จะมีน้ำปั่นนะครับ มีน้ำแตงโม น้ำมะพร้าว น้ำสตรอเบอรี่นะครับ นี่ใครอยากกินหมูกระทะมาเลยร้านนี้ โอ้ ทุเรียนก็มี ขีดละห้าสิบห้า
หวานเลยค่ะไว้ก่อนจ้า
ผัดไทยโบราณกล่องละยี่สิบ ใครที่กำลังลดน้ำหนักห้ามมาเที่ยวงาน พระสมุทรเจดีย์นะครับ เพราะว่าของกินเยอะมากนะครับ เดี๋ยวจะอดใจไม่ไหวนะ ผมจะขอเตือนไว้ก่อน
แต่ที่มันหายเพราะว่าไปใส่ของคนอื่นเข้าไป
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับ
นะ
ก็มากันได้นะครับนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์นะครับวันที่สาม
เชื่อเหลือเกินว่าไม่มีใครละครับที่จะจำรองเท้าตัวเองไม่ได้
ถึงสิบสี่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
นะ
วันนี้ผมช่องสมยศตามหาแนวแซบก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ
จำได้กันทุกคน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
ของใครใครก็รักครับของใครใครก็หวง